ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะยืดเหยียดทั่วร่าง ทั่วร่างง่ายๆนะคะสามท่ามาฝากกันนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากการ ยกตัวขึ้นมา ตั้งเท้าขวา ขนานกับลำตัวข้างซ้าย ข้างขึ้นค่ะ หายใจออกหันมาเฉียงเฉียงค่ะ วางมือลง เดินมือไปด้านหน้าค่ะ ยืดลำตัวสองข้างยาวๆเท่ากันนะคะ ค่อยๆลดหน้าผากลงค่ะถ้าทำได้ค่ะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะ เงยหน้าขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกเดินมือกลับมามาค่อมเท้าซ้ายไว้ค่ะ แล้วก็เอาขาขวากลับไปด้านหลังสู่ท่าโลลันค่ะหายใจเข้า หายใจออกตั้งนิ้วเท้าลอยเข่า ดึงขากลับไปด้านหลังเป็นท่า downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าเตะขาซ้ายขึ้นไปด้านบน สะโพกไม่หงายนะคะ ดึงขาที่ลงมาหาพื้นน้ำหนักที่ไหล่สองข้าง หายใจออกก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า วางเข่าขวาหลังเท้าลงไปเลย หายใจเข้ายืดอก กดส้นเท้าซ้ายกับเข่าขวาลากเข้ามาหากันนะคะแล้วค่อยๆผ่อนสะโพกขวาลงมา หายใจเข้าลึกๆหายใจออกถอยสะโพกไปด้านหลังยืดขาซ้ายค่ะ ถอยไปให้สะโพกอยู่เหนือเข่าขวาค่ะถ้าไหวยกนิ้วเท้าซ้ายขึ้นค่ะ กดส้นเท้าซ้ายไว้ แล้ว ยืดที่ใต้ขาซ้ายค่ะ ผู้ฝึกใหม่ เดินมือไปใต้หัวไหล่แล้วยกตัวสูงขึ้นค่ะถ้าไม่เอาท้องหลังอยู่ในแนวราบนะคะหลังไม่งอนะคะ คว่ำสะโพกลงกระดกก้นขึ้น เอาหน้าท้องลงมาหาหน้าขา ดีมากนะคะยกตัวสูงขึ้น โยงนิ้วมือนะคะ ถ้าไม่พอเอาบล็อกมารองมือนะคะ ใครไปต่อได้พับตัวลงมาแบบหลังตรงนะคะ จากข้อต่อสะโพกนะคะ ไม่ก้มลงนะคะ พับลงมา เอาหน้าท้องลงมาค่ะ ใกล้หน้าขานะคะ ใครงอศอกมาได้ยืดแขนไปด้านหน้าเลย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกายสำรวจลมหายใจค่ะ เงยหน้าขึ้นค่ะ วางฝ่าเท้างอเข่ากลับมาค่ะ ขยับเท้ามาทางขวาค่ะ ที่หลังข้อมือ หลังข้อมือซ้าย ปรับเท้าเข้ามาใกล้ เอาปรับเท้าเข้ามาใกล้ลำตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าไหว เอาไว้ ใกล้ๆมือ กดสะโพกซ้ายและขวาให้ขนานกันนะคะ ไม่เอียงแบบนี้นะคะ ไม่ขนานนะคะ อย่างนี้คือเบี้ยวนะคะ ยกให้ขนานกันนะคะ ร่างกายข้างซ้ายข้างขวาสองข้างลงจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ เราต้องค่อยๆไป เดี๋ยวจะสามารถ balance กันเองได้นะคะ ยืดอกขึ้นหายใจหายใจออกผ่อนคลาย ข้อเท้าซ้ายกระดกไว้นะคะ เป็นการ save เข่านะคะ ถ้าไหวเดินมือไปด้านหน้าค่ะ วางศอกลง วางศีรษะลงที่มือก็ได้นะคะ ตัวกลับขึ้นมา ทีนี้เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ เอา เท้าขวาขนานกับมือทั้งสองข้างนะคะ บิดลำตัวนะคะ หายใจเข้า ตามองตรงไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจ อย่าลืมบิดสะโพกคว่ำลงให้ขนานกันนะคะ ไม่เปิดหงายขึ้นนะคะ ไม่งั้นท่านี้จะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ ถ้าใครไหวเอามือเอาศอกวางที่พื้นค่ะ หรือว่าเอาหน้าผากวางที่พื้นค่ะ หายใจเข้า ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกดันเท้ากลับไปอยู่ ข้างกันและเข้าขึ้นเป็น downward facing dog อีกครั้งหนึ่ง ดันส้นเท้าติดพื้นค่ะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ สาม สอง หนึ่ง นั่งลงค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสามท่าโยคะในการยืดเหยียดทั่วร่างในวันนี้นะคะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ